สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPhone ที วี นำท่านผู้ชมมาพบกับงาน CES สองพันสิบห้า ครับ ได้รับกลิ่นอายในช่วงสุดสัปดาห์ของงาน CES แบบสุดๆนะครับ โดยวันนี้จะรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจตั้งแต่ก่อนงานและก็ระหว่างงานมาให้ดูกันครับ อันแรกครับ เป็นการที่ Asus ครับ มีการปล่อยทีเซอร์เตรียมพบมือถือใหม่มาพร้อมซูมแบบ Optical อย่างที่ทราบกันครับว่า CES สองพันสิบห้า เป็นแหล่งรวบรวมของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์ต่างๆครับ โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต และแน่นอนว่าไฮไลท์ของ Asus ครับ ก็คงอยู่ที่ Zenfone สอง โดยเพจของ Asus ได้มีการปล่อยตัววิดีโอทีเซอร์สั้นๆ เจ็ด วินาทีครับ โดยมีประโยคว่า See what others can't see นะฮะ ซึ่งแปลว่ามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนั่นเอง โดยไฮไลท์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ เพราะมีเสียงสัญญาณรหัสมอร์สพร้อมโค้ดรหัสมอร์สแสดงอยู่ด้วยครับ ซึ่งเมื่อถอดรหัสออกมาแล้วครับ ก็จะได้คำว่า Optical Zoom ซึ่งค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่ามือถือหรือแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของทาง Asus สักรุ่นน่าจะรองรับการซูมแบบ Optical ครับ นอกจากนี้ยังมีการใส่แฮชแท็กของ Intel อยู่ด้วยนะครับ จึงเป็นไปได้ว่า Asus Zenfone รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเลนส์ Optical Zoom ตัวนี้ครับ จะยังคงใช้ชิปประมวลผลของ Intel Atom อยู่เช่นเดิม Alcatel ครับ เปิดตัวนาฬิกา smartwatch ของตัวเองเน้นดีไซน์เรียบหรูราคาเป็นกันเองนะครับ ในงาน CES สองพันสิบห้า รอบนี้ โดยน่าจะมาในชื่อของ Watch นะครับ ดูจากดีไซน์ต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับ Moto สามหกศูนย์ อยู่พอสมควร นั่นก็คือการเน้นความเรียบหรูบนหน้าปัดกลมๆนะฮะ ส่วนในด้านของฟีเจอร์นั้นยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมา แต่ถ้าดูจากภาพ Official ที่ Alcatel เปิดเผยมานั้นก็น่าจะมีฟีเจอร์พื้นฐานเช่นการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ การวัดอัตราการเต้นหัวใจตรวจจับกิจกรรมที่ทำเช่นการวิ่งการเดินเป็นต้นครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของ Watch ตัวนี้ครับ จะมาพร้อมราคาอยู่ที่เอื้อมถึงได้ง่ายครับ มาดูที่ LG กันบ้างครับ เตรียมเปิดตัว G Flex สอง เน้นดีไซน์แบบ จี สาม จอโค้งเหมือนเดิมนะฮะ โดยมีการตั้งโปสเตอร์โปรโมท LG G Flex สอง ในงานแล้วนะฮะ สำหรับในโปสเตอร์นี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดมากนะครับ จะเห็นก็แค่ดีไซน์คร่าวๆที่ดูคล้ายกับ LG จี สาม สุดๆ ส่วนสเปคก็ไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดครับ ยังไงก็รอดูกันได้ครับงาน CES สองพันสิบห้า ครับ ปิดท้ายกันด้วย Nano Magnetics ครับ โชว์เทคโนโลยี Nanoport ในงาน CES สองพันสิบห้า แน่นอนครับ หลังจากที่ได้มีการนำเสนอแนวคิด Nanoport ไว้ตั้งแต่ต้นปีในงาน CES สองพันสิบสี่ ครับ และมีการสัญญาว่าจะออกตัวจริงมาให้ได้สัมผัสกันในงาน CES สองพันสิบห้า ซึ่งไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ทำพอร์ตสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์หลากหลายชนิดเข้าด้วยกันได้นะฮะ โดยใช้ระบบของแม่เหล็ก อีกทั้งยังสามารถส่งได้ทั้งพลังงานและข้อมูลได้ด้วยครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้สายหรือว่าโปรแกรมเฉพาะในการใช้งาน และนั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทางทีมงาน SPECPhone ที วี นำมาฝากกันครับ ยังไงในช่วงสัปดาห์ CES สองพันสิบห้า อย่างนี้ครับ รอติดตามข่าวสารต่างๆใน Channel ของเราได้เลยครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPhone ที วี ก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ